อาบน้ำอยู่แล้วก็คลำเจอก้อนแข็งๆที่เต้านม ดูเข้าไปอีกระยะหนึ่ง เอ๊ะมันชักรู้สึกมันชักจะก้อนใหญ่ขึ้น นัดคุณหมอไว้ ก็ แจ็คพอตเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ รู้ทันป้องกันไว้ก่อน วันนี้เรามีอีกเคสหนึ่งจะมานำเสนอนะครับ เป็นเรื่องราวของพี่นิพานะครับ ว่าพี่อีทนะครับ วันนี้พี่อีทจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่พี่อีทได้พบประสบมา สวัสดีครับพี่อีท
สวัสดีค่ะ
พี่อีทครับได้ข่าวว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยพี่อีทเคยเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ บริเวณหน้าอก
ค่ะเป็นงานมะเร็งค่ะมะเร็งเต้านม
มะเร็งทรวงอก ครับ ก็เลยอยากจะมารบกวนให้พี่อีทช่วยแชร์ประสบการณ์เรื่องราวที่พี่อีทได้พบมาตรงนี้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
ค่ะ อันนี้ย้อนไปตอน ตอนนี้ อายุ เจ็ดสิบแปด นะคะ
อุ๊ยความลับนะครับเนี่ย
ย้อนกลับไป
ความลับ
ย้อนกลับไปเมื่อตอนยังทำงานอยู่ก่อนเกษียณ สี่ ปีก็ ห้าสิบหก เนาะ ยี่สิบ กว่าปี ก็ ปกติก็เป็นคนที่ทำไปทำแมมโมแกรมที่โรงพยาบาลปีละครั้งตั้งแต่อายุ ห้าสิบ มา แต่พอถึง ห้าสิบหก ยังไม่ถึงกำหนดที่จะไปทำ อาบน้ำอยู่แล้วก็คลำเจอก้อนแข็งๆที่เต้านม คลำ เอ่อ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ก็ดูเข้าไปอีกระยะหนึ่ง เอ๊ะมันชักรู้สึกมันชักจะก้อนใหญ่ขึ้น อ่า
แล้วแล้วแล้ว
ค่ะ
จากจากการที่ก้อนมันใหญ่ขึ้นน่ะมันมีอาการอย่างอื่นไหมครับปวด
มัน
หรือยังไงไหมฮะ
ไม่ค่ะ เอ่อ มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนบางครั้งมัน มันชีดขึ้นมาที่ก้อนอะไรเพราะมันมันมีชีวิตนะคะ ก็เลยพอดีครบกำหนดที่ต้องไปทำแมมโมแกรมนัดคุณหมอไว้ ก็ แจ็คพอตเลยค่ะ <laughs> พบมะเร็งเต้านมนะคะ
ตกใจไหมครับตอนนั้นตกใจไหม
อืม อาจจะด้วยวัยกับด้วยความที่เราเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาเยอะ ดูแลคนรอบตัว ก็อ่ะถึงเราแล้วเหรอ อะไรเงี้ย ไม่เป็นไร ถ้า ถ้ามันใช่ก็รักษาไป ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ คุณหมอครับ ในเคสอย่างของพี่อีทเนี่ย เรามีวิธีการรักษาและแก้ไขยังไงครับ
สำหรับคุณนิพานะครับ เรื่องที่เป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ก็มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบเยอะที่สุดสำหรับผู้หญิงนะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ย เสียชีวิตได้เยอะนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุเกิน สี่สิบ ไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยจะมีการคัดกรองมะเร็งเป็น เป็นประจำนะครับ ซึ่งการคัดกรองมะเร็งที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือการตรวจแมมโมแกรม ซึ่งมันก็ต้องมีการบีบเต้านม ซึ่งผู้หญิงบางทีก็จะมีปัญหานะครับ เพราะว่านอกจากจะเจ็บหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการตรวจมะเร็งด้วย เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยอย่างแรกคือไม่ต้องบีบนะครับ แล้วก็ตรวจได้ละเอียดกว่า เพราะดูเห็นถึงเนื้อเต้านมเลยนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมที่จะแยกเนื้อเยื่อ ว่าเป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็ง โดยเฉพาะโดยเฉพาะคนไข้ที่เคยผ่าตัดมะเร็งเต้านมไปแล้วเนี่ยบางทีก็จะมาคัดกรอง หรือว่ามาตรวจด้วย เอ็ม อาร์ ไอ ว่ามีมะเร็งกลับมาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ขอเตือนพวกผู้หญิงทุกคนนะครับ ดูแลเต้านมของตัวเอง แล้วก็พยายามคัดกรองมะเร็งให้ดีนะครับ เพราะว่าเราได้มีชีวิตยืนยาว เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมอยู่แล้วนะครับ
ครับ ขอบคุณคุณหมอครับ พี่ครับ พี่คงได้ยินที่คุณหมอบอกแล้วนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่รักษาหายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเพื่อที่จะเขาจะไม่กลับมาอีก เราก็เรียนรู้ว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต ให้ดีเท่าที่เราจะทำได้ ทานอาหารครบหมู่ แล้วก็ออกกำลังกาย ก็ตั้งแต่หายมาก็ไปเป็นอาสาสมัครช่วยผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งเคยไปรักษาตัวนะคะ
ยอดเยี่ยมเลยครับพี่อีทครับ
ก็ทำมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้วางมือ แต่ว่ามีน้องๆทำต่อเยอะแล้วก็ยังยังไปบ้างอยู่
สุดยอดมากครับ ขอบคุณพี่อีทครับที่วันนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านผู้ชมคงมีประโยชน์กับเนื้อเรื่องของพี่อีทนิพาเรานะครับ ที่ท่านได้แชร์เรื่องราวประสบการณ์ที่ผ่านโรคภัยไข้เจ็บมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ร่างกายเป็นปกติสมบูรณ์นะครับรู้จริง รู้ชัด ประหยัดเวลา รักษาตรงจุด เอ็ม อาร์ ไอ ประชาชื่นครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม และพบกันใหม่เคสหน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ